อันมนุษย์สุดจะเชื่อมันเหลือปด พูดสบถแล้วสบัดไม่ขัดสน เพราะแต่คำน้ำจิตคิดประจน ปากเป็นผลใจเป็นพาลเหลือมารยา ใครหลงลิ้นกินลูกยอก็พอมวย ต้องตายด้วยปากมนุษย์ที่มุสา คนทุกวันมันมิซื่อถือสัจจา สู้สัตว์ป่าก็ไม่ได้ใจลำพอง สวัสดีผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องโลกของนิทาน ในช่วงที่ผ่านมาผมได้เล่าเกี่ยวกับภพภูมิต่างๆให้ทุกท่านได้ฟังกัน โดยเริ่มแรกนั้นผมได้เล่าเกี่ยวกับสวรรค์ ต่อมาก็จะเป็นพรหมโลก เรื่อยมาจนถึงนรกภูมิ เปรตวิสัย อสุรกาย และล่าสุดครับจะเป็นเดรัจฉานภูมิ ซึ่งจากที่ผ่านมาผมได้เล่าเกี่ยวกับภพภูมิต่างๆจนเกือบจะหมดแล้ว และวันนี้ครับผมจะเล่าเกี่ยวกับภพภูมิมนุษย์ที่พวกเราอาศัยอยู่กันให้ทุกท่านได้ฟังกันครับ ครับก่อนที่จะไปฟังกันนั้นอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาเริ่มรับฟังกันเลยครับ คำว่ามนุษย์นั้นมาจากคำว่ามนะและอุสะที่มาจากภาษาบาลี มนะแปลว่าใจส่วนอุสะแปลว่าสูงซึ่งเมื่อรวมคำทั้งสองคำเข้าด้วยกันแล้วจึงแปลว่าผู้มีใจสูงเหตุที่ได้ชื่อว่าผู้มีใจสูง เพราะมนุษย์นั้นสามารถทำความดี รู้จักมีเมตตากรุณา บุตรของมนุษย์ทั้งหลายนั้นมีอยู่สามจำพวกคือ หนึ่ง อภิชาตบุตรคือบุตรที่ดียิ่งกว่าบิดามารดาทั้งในด้านเชาวปัญญาและยศถาบรรดาศักดิ์ สอง อนุชาตบุตรอนุชาตบุตรคือบุตรที่เกิดมาฉลาดมีเรี่ยวแรงเสมอบิดามารดาทุกประการ สาม อวชาตบุตรอวชาตบุตรคือบุตรที่ด้อยกว่าบิดามารดาทุกประการอวชาตบุตรนั้นจะมาจากกำเนิดทั้งสี่คือ หนึ่ง มนุษย์นรก สอง มนุษย์เปรต สาม มนุษย์เดรัจฉาน สี่ มนุษย์คน เหล่ามนุษย์ที่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เมื่อบาปมาถึงตนและถูกผู้อื่นตัดมือตัดเท้าได้รับความทุกข์โศกลำบากมากนัก เหล่ามนุษย์นั้นคือมนุษย์นรกมนุษย์อีกจำพวกหนึ่งไม่เคยทำบุญในชาติก่อน จึงเกิดมาเป็นคนไร้ญาติไร้มิตรเป็นคนยากเย็นเข็ญใจ ไม่มีเสื้อผ้าจะนุ่งห่ม อดอยากลำบากแล้งแค้น ไม่มีอาหารจะกิน หิวกระหายมากนัก ขี้ริ้วขี้เหร่ มนุษย์เหล่านี้คือมนุษย์เปรต บรรดามนุษย์ที่ไม่รู้จักบาปบุญ ไม่รู้จักเจรจาหากเจรจาก็มิอาจหาความเมตตากรุณาได้ มีจิตใจแข็งกระด้าง ไม่ยำเกรงผู้อาวุโส ไม่รู้จักปรนนิบัติบิดามารดา จะกระทำบาปทุกเมื่อเมื่อมีโอกาส มนุษย์เหล่านั้นคือมนุษย์เดรัจฉาน ส่วนบรรดามนุษย์ที่รู้จักผิดชอบชั่วดี รู้จักบาปและบุญ รู้จักประโยชน์ในโลกนี้และโลกหน้า รู้จักกลัวและละอายแก่บาป เป็นผู้ว่าง่ายสอนง่าย รู้จักคุณแห่งแก้วสามประการ มนุษย์เหล่านี้คือ มนุษย์คน ซึ่งมนุษย์คนนั้นจะมีอยู่สี่จำพวก ได้แก่ หนึ่ง มนุษย์ที่เกิดในชมพูทวีป สอง มนุษย์ที่เกิดในบุรพวิเทหทวีป สาม มนุษย์ที่เกิดในอุตรกุรุทวีป สี่ มนุษย์ที่เกิดในอมรโคยานทวีป มหาทวีปทั้งสี่ กับทวีปน้อยที่เป็นบริวารสองพันนั้น ตั้งอยู่ภายนอกภูเขาอัศกัน ในทิศทั้งสี่คือ หนึ่ง ชมพูทวีป ชมพูทวีปนั้นตั้งอยู่ทางทิศใต้ของภูเขาเสเนรุราช ท่ามกลางนีลสาคร มีสันฐานดังเรือนเกวียน กว้างยาวหนึ่งพันโยชน์ มีทวีปน้อยใหญ่ห้าร้อยทวีป มีความกว้างยาวเท่ากัน เป็นที่อยู่ของมนุษย์และสัตว์ทั้งปวง สามพันโยชน์ เป็นป่าหิมพานต์สี่พันโยชน์ อีกสี่พันโยชน์เป็นทะเล ชื่อว่าโลนะสาคร บนดินแดนชมพูทวีปนี้ มีนครแปดหมื่นสี่พันนคร มีกุสาวดีราชธานีเป็นเมืองหลวง มีแว่นแคว้น คามนิคม ชนบท เรียงรายด้วยแม่น้ำที่ไหลไปหลายพันสาย อุดมสมบูรณ์ด้วยอุทยานและป่าไม้ ถิ่นคนตั้งอยู่ในแนวแม่น้ำ ใบหน้าของมนุษย์ในชมพูทวีปนี้ มีสันฐานดังเรือนรถ มีความสูงประมาณได้สี่ศอก ชาวชมพูทวีปนี้มีอายุกำหนดไม่แน่นอน บางคราวมนุษย์ในชมพูทวีปนี้ มีอายุหนึ่งอสงไขยกัปบ้าง สิบปีบ้าง เพราะชาวชมพูทวีปนั้น บางคราวมีศีลดี บางคราวมีศีลเลว ในเวลาที่ศีลดีอายุย่อมเจริญ และในเวลาที่ทุศีล อายุย่อมเสื่อม อายุโดยเฉลี่ยของมนุษย์ในทวีปนี้ประมาณได้หนึ่งร้อยปี ในชมพูทวีปนั้นมีภูเขาหิมพานต์สูงห้าร้อยโยชน์ กว้างและยาว สามพัน โยชน์โดยประมาณ ประกอบด้วยยอด แปดหมื่นสี่พัน ยอด ในป่าหิมพานต์นี้ มีต้นหว้าเป็นต้นไม้ประจำทวีป วัดรอบลำต้นประมาณได้สิบห้าโยชน์ กิ่งรอบลำต้นยาวห้าสิบโยชน์ แผ่รอบบริเวณประมาณได้ร้อยโยชน์ สูงหนึ่งร้อยโยชน์โดยประมาณ นอกจากนั้นแล้วยังมีต้นแคฝอย ต้นงิ้ว ต้นหว้า ต้นปาริชาติซึ่งเป็นที่อยู่ของพวกเทวดา ต้นกระทุ้ม ต้นกัลปพฤกษ์ ต้นตึก ต้นแคฝอย ซึ่งเป็นต้นไม้ของพวกอสูร และต้นงิ้วอันเป็นต้นไม้ของพวกครุฑ ต่อมาเป็นทวีปที่สองนะครับ ทวีปที่สอง บุพวิเทหทวีป บุพวิเทหทวีปนั้น ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของภูเขาสิเนรุราช ท่ามกลางคีฬสาคร ประดิษฐานอยู่นอกภูเขาอัสกันนะ มีสันฐานกลมดั่งวงแว่นตา วัดโดยรอบประมาณได้ เจ็ดพัน โยชน์ มีต้นสึกอันเป็นต้นไม้ประจำทวีป สูงใหญ่เท่ากับต้นว้าในชมพูทวีป มีส่วนเป็นภูเขา แม่น้ำ ถิ่นมนุษย์นั้นตั้งอยู่ตามแนวภูเขา ในคัมภีร์โลกบัญญัติกล่าวไว้ว่า บุพวิเทหทวีปนี้ มีลานกว้างสีทอง มีสังฆารามที่ท่านบินโทรภารทวาชะ สถิตอยู่เป็นประจำ มนุษย์ทวีปนี้มีดวงหน้ากลมดั่งสันฐานทวีป สูงประมาณได้สี่ศอก มีอายุเฉลี่ยเจ็ดร้อยปี ทวีปที่สาม อมรโคยานทวีป อมรโคยานทวีป ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของภูเขาสิเนรุราช ท่ามกลางพฤกษาคร ประดิษฐานอยู่นอกภูเขาอัสกันนะ ทวีปนี้มีสันฐานดั่งพระจันทร์ครึ่งซีก วัดโดยรอบได้ เจ็ดพัน โยชน์ มีส่วนที่เป็นแม่น้ำ ภูเขา มีต้นกระทุ้ง เป็นต้นไม้ใหญ่ประจำทวีป ซึ่งมีขนาดใหญ่เท่ากับต้นหว้าในชมพูทวีป มนุษย์ในทวีปนี้มีดวงหน้าดั่งสันฐานของทวีป สูงประมาณได้หกศอก ถิ่นอันเป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์นั้น จะตั้งอยู่ตามแนวภูเขา เป็นถิ่นที่มั่นคงรุ่งเรือง อายุเฉลี่ยของคนในทวีปนี้ประมาณได้ห้าร้อยปี ทวีปที่สี่ อุตรกุรุทวีป อุตรกุรุทวีปนั้น ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของภูเขาสิเนรุราช ท่ามกลางปีติสาคร ประดิษฐานอยู่นอกภูเขาอัสกันนะ ทวีปนี้มีสันฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส วัดโดยรอบได้ แปดพัน โยชน์ แผ่นดินแห่งอุตรกุรุทวีปนั้น มีสันฐานเรียบเสมอกัน ไม่มีที่ลุ่ม ที่ดอนหรือที่ขรุขระปรากฏให้เห็น และมีต้นไม้นานาพันธุ์ มีกิ่งก้านสาขางาม มีคาคบใหญ่น้อยมากมาย ประดุจดังตั้งใจสร้างไว้ เป็นบ้านเรือน ดูสวยงามดั่งปราสาท เป็นที่อยู่อาศัยของคนในทวีปนั้น ในบรรดาต้นไม้ทั้งหลาย ต้นไม้ทั้งหลายเหล่านั้นไม่มีแมลง ไม่มีตัวด้วง ไม่มีส่วนที่คดที่งอ หรือส่วนที่เป็นกลวง ส่วนที่เป็นโพรง ต้นไม้โดยส่วนมากจะเป็นต้นกลม ผลิดอกออกผลตลอดเวลา ไม่เคยขาด ที่ใดที่เป็นที่บึง ที่หนอง จะดาดาษไปด้วยดอกบัวแดง บัวขาว บัวเขียว บัวหลวง และบัวนานาชนิดอีกมากมาย เมื่อลมพัดต้องโชยบัวเหล่านั้น กลิ่นของบัวเหล่านั้นก็จะขจรกระจายไปทั่วทุกบริเวณ สำหรับมนุษย์ในอุตรกุรุทวีปนั้น เป็นผู้มีศีลดีในกาลทั้งปวง มีศีลห้าบริสุทธิ์ตลอดกาล เพราะไม่ถือครองไม่ยึดถือสิ่งใดว่าเป็นของตน ชาวอุตรกุรุทวีปนั้นมีรูปร่างสวยงามสมส่วน คือไม่สูงไม่ต่ำ ไม่อ้วน ไม่ผอม ดูงามด้วยรูปทรงสมส่วน มีเรี่ยวมีแรง กำลังกายไม่เสื่อมถอยไปตามวัย ตั้งแต่หนุ่มจนแก่ พวกเขาไม่มีความกังวลในเรื่องการทำมาหากิน ไม่ต้องทำไร่ไถนาหรือซื้อขายของกัน อีกประการหนึ่งคือ ชาวอุตรกุรุทวีปไม่รู้สึกหนาว ไม่รู้สึกร้อน ไม่มีภัยจากแมงมุม ริ้น ยุง งู และสัตว์เลื้อยคลานต่างๆ มนุษย์ในทวีปนี้จะไม่มีภัยจากลมหรือฝน และแดดที่แผดเผาไหม้ พวกเขาจะไม่รู้จักความแตกต่างระหว่างกลางวันและกลางคืน ส่วนมนุษย์ชายทั้งหลายในทวีปนี้ จะมีรูปร่างผิวพรรณเหมือนชายหนุ่มวัยยี่สิบปี ไม่มีความแก่ ไม่มีความชรา เป็นหนุ่มอยู่ดังนั้นตลอดชีวิตของเขา ครั้งเมื่อเจริญวัยขึ้นเป็นหนุ่มสาว เมื่อแรกพบรัก จะครองเรือนอยู่ด้วยกันเป็นสามีภรรยาร่วมกันเพียงเจ็ดวันเท่านั้น ต่อจากนั้นเขาจะไม่ร่วมรักกันอีกเลย จะอยู่เย็นเป็นสุขตราบเท่าสิ้นอายุหนึ่งพันปี ไม่มีความอาลัยอาวรณ์ในสิ่งใด ประดุจดังพระอรหันต์ผู้หมดสิ้นซึ่งกิเลสทั้งปวงแล้ว ส่วนมนุษย์ผู้หญิงในทวีปนี้ เมื่อครั้งตั้งครรภ์นั้น หากประสบเวทนาใกล้คลอดขึ้นเมื่อใด ก็นั่งหรือนอนคลอดในที่นั้น เมื่อคลอดแล้วก็หลีกไป ผู้ที่จะให้ที่อาบน้ำ ดื่มนมหรือให้บริโภคย่อมไม่มี พอทารกเหล่านั้นเอานิ้วมือใส่ปาก น้ำนมทิพย์ก็จะไหลออกมาจากนิ้วมือนั้น ทารกเหล่านั้นก็จะได้ดื่มกินนม เมื่อครั้งเจริญวัยขึ้น แม้มารดาก็มิอาจจำได้ว่าทารกนี้เป็นบุตรของเรา แม้บุตรก็มิอาจจำได้ว่าหญิงนี้เป็นมารดาของเรา เมื่อมารดากับบุตรจำกันไม่ได้อย่างนี้ ราคะย่อมจะไม่เกิดแก่กันและกัน พวกเขาจะไม่มีการยึดถือว่าเป็นคู่ครองของผู้ใด ไม่มีการกำหนดว่า นี่เป็นภรรยาของเรา นี่เป็นบุตรของเรา ชาวทวีปนี้จะดำรงชีพอยู่หนึ่งพันปี แล้วจะเคลื่อนจากอัตภาพนี้ มนุษย์ทั้งหลายในอุตตรกุรุทวีปนี้ เมื่อตายจากอัตภาพนี้ไปแล้ว ย่อมไม่บังเกิดในอบายภูมิทั้งสี่ คือนรก เปรต อสุรกาย และสัตว์เดรัจฉาน ย่อมบังเกิดในสวรรค์เท่านั้น ในอุตตรกุรุทวีปนั้น จะมีต้นกัลปพฤกษ์ เป็นต้นไม้ประจำทวีป มีความยาวและกว้างประมาณได้หนึ่งร้อยโยชน์ สูงหนึ่งร้อยโยชน์ มีกิ่งก้านปริมณฑลแผ่ออกไปสามร้อยโยชน์ ประดิษฐานอยู่ในภูมิภาคอันเป็นเนินแห่งเขาหิมาลัยด้านเหนือ หากว่ามนุษย์ทั้งหลายปรารถนาต้องการสิ่งใด เพียงเหยียดมือไปที่โคนต้นไม้นั้น หรือระหว่างกิ่งใดกิ่งหนึ่งของต้นกัลปพฤกษ์นั้น แล้วแสดงความปรารถนาเจตจำนง ในขณะนั้นของที่มนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นปรารถนา ก็จะปรากฏต่อหน้าให้มนุษย์นั้น ในอรรถกถาขุททกนิกายปททานภาคหนึ่งเถรประทานหนึ่งพุทธวรรค กล่าวไว้ว่า ในกาลนั้น กาลแห่งอายุที่เจริญกว่าแสนปี ชื่อว่าเป็นการไม่เหมาะสม เพราะเหตุไร เพราะเหตุว่าในกาลนั้น ชาติ ชรา และมรณะของสัตว์ทั้งหลาย ไม่ปรากฏ และพระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ชื่อว่าพ้นจากไตรลักษณ์นั้นย่อมไม่มี เมื่อพระพุทธเจ้าเหล่านั้นตรัสว่า อนิจจังทุกขังอนัตตา พวกเขาจะคิดว่าพระองค์ตรัสข้อนี้ชื่อว่าอะไร จึงย่อมไม่เห็นความสำคัญว่าจะควรฟังหรือไม่ควรฟัง แต่นั้นการตรัสรู้มรรคผลก็จะมีไม่ได้ เมื่อไม่มีการตรัสรู้มรรคผล ศาสนาคือคำสอนจะไม่เป็นเครื่องนำออกจากทุกข์ เพราะเหตุนั้นการนั้นจึงเป็นการไม่ควร แม้กาลแห่งอายุของมนุษย์นั้นหย่อนกว่าร้อยปี ก็ชื่อว่าเป็นการไม่ควร เพราะว่าในกาลนั้นสัตว์ทั้งหลายมีกิเลสหนา และโอวาทที่ให้แก่สัตว์ผู้มีกิเลสหนานั้น ย่อมไม่ตั้งอยู่ในฐานที่เป็นโอวาท จะปราศจากไปเร็วพลัน เหมือนรอยไม้ขีดในน้ำ เพราะฉะนั้น แม้กาลนั้นก็เป็นการไม่เหมาะสม กาลแห่งอายุตั้งแต่แสนปีลงมา และตั้งแต่ร้อยปีขึ้นไป ชื่อว่าเป็นการไม่เหมาะสม และกาลนั้น ชื่อว่าเป็นการไม่สมควร และกาลนั้นเป็นกาลแห่งอายุร้อยปี ลำดับนั้น พระมหาสัตว์ก็มองเห็นกาลว่า เป็นกาลที่ควรบังเกิด จากนั้นเมื่อจะตรวจดูทวีป ได้ตรวจดูทวีปทั้งสี่พร้อมทั้งบริวาร จึงเห็นทวีปหนึ่งว่า พระพุทธเจ้าทั้งหลายจะไม่บังเกิดในทวีปทั้งสาม จะบังเกิดในเฉพาะชมพูทวีปเท่านั้น จากนั้นก็คิดว่าขึ้นชื่อว่าชมพูทวีป เป็นทวีปใหญ่ มีประมาณหนึ่งหมื่นโยชน์ พระพุทธเจ้าทั้งหลายบังเกิดในประเทศไหนหนอ จึงตรวจดูโอกาสก็ได้เห็นมัชฌิมประเทศ และนครชื่อว่ากบิลพัสดุ์นี้ก็ตั้งอยู่ในมัชฌิมประเทศนี้ พระโพธิสัตว์จึงได้ตกลงใจว่าจะบังเกิดในนครแห่งนี้ ครับก็จบลงแล้วครับสำหรับเรื่องของมนุสสภูมิ ซึ่งอายุของมนุษย์ในทวีปทั้งสี่นั้นก็จะแตกต่างกันไปครับ โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าชมพูทวีปที่เราอาศัยอยู่นี้ เป็นทวีปที่โชคดีที่สุดแล้วครับ เพราะเป็นทวีปเดียวที่พระพุทธเจ้าจะอุบัติขึ้นครับ ส่วนอีกสามทวีปนั้นพระพุทธเจ้าจะไม่ทรงอุบัติขึ้นครับ ดังนั้นแล้วก็เป็นความโชคดีของเราอย่างหนึ่งครับที่ได้เกิดมาบนชมพูทวีปแห่งนี้ และยังเกิดมาในช่วงที่พระพุทธศาสนากำลังเจริญรุ่งเรืองด้วยครับ ซึ่งก็จะช่วยให้เราสามารถสั่งสมบุญบารมีได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ ครับท้ายที่สุดนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่ฟังมาจนถึงตรงนี้